ฉัน ไม่เคยรักไม่เคยรู้ว่าชีวิตมันดีเช่นไร
เมื่อมองฟ้ามนคิดถึงอุบล บ้านแฟนหากยิ่งใหญ่ ของผู้บ่าวสำน้อย ขอปลาย
และโรงเรียนที่ได้เป็น Champ of the Champ ได้แก่ จานกร้องครับ
Of the Champ ปีที่ 2 นะคะ ได้แก่โรงเรียนจานกร้องค่ะ
Champ of the Champ ปีที่ 3 ทุ่งเสลี่ยมชนะ
Champ of the Champ ปีที่ 4 นะคะ ก็คือโรงเรียนอัมพวันวิทยาลัยค่ะ
Champ of the Champ ปีที่ 5 อุตรดิตถ์